สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาทำ ตำน้ำพริก ปลากระป๋องนะคะ นี่ค่ะ แม่ย่าก็ วัตถุดิบแม่ย่าก็เตรียมมาเรียบร้อยนะคะ แม่ย่าลัดขั้นตอนนะคะ นี่ก็คือ น้ำพริกของเรานะคะ ข้างในก็มีนะคะ มีกระเทียมนะคะ กระเทียม2กลีบนะคะ แล้วก็ หอมแดงนะคะ หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ แม่วันนี้แม่ย่าใช้หอมแขกนะคะ มันจะไม่ได้มีกลิ่นหอมเนาะ แล้วก็ เกลือนะคะ เกลือแล้วก็ ผงที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ พริกขี้หนูแห้งนะคะ แม่ย่าใช้ประมาณ10 กว่าเม็ดนะคะ นี่แม่ย่าก็ตำนะคะตำเรียบร้อยละ นี่แม่ย่าก็เอากระทะนะนี่ค่ะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แม่ย่าตั้งกระทะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาไปผัดกันค่ะ แม่ย่าใช้ปลากระป๋องขาวนะคะ กระป๋องหนึ่งค่ะ แม่ย่าใช้น้ำมัน1ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะได้เอาน้ำพริกไปผัดนะคะ ผัดให้หอม แล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ น้ำตาล ถ้าเราชอบผงนัวเราก็ใส่ไปนะคะ ไม่ว่ากัน ใครชอบแบบไหนก็ ปรุงแบบนั้นเนาะ นี่ค่ะ เราผัดให้หอมนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะปิดเตาได้เลย แม่ย่าไม่ใส่มะเขือเทศนะคะแม่ย่าเอา มีหอมหัวใหญ่แล้วก็กระเทียมนะคะแล้วก็ปลากระป๋องแล้วก็พริกที่แม่ย่าโขลกนะคะ วันนี้แม่ย่าเพราะว่าแม่ย่าใช้พริกขี้หนูนะคะมันก็เลยเป็นสีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะปิดเตาได้เลยพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตามไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือ น้ำพริกของเรานะคะ เราก็ โรยผักชีต้นหอมนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ อยู่ที่ไหนเราก็อร่อยได้นี่ก็คือ ผักนี่แม่ย่าใช้ผัก แครอทแล้วก็ถั่วนะคะถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือยาว แล้วก็ผักสดก็มีเรดิชแล้วก็ผักกาดนะคะ แล้วก็มีใบสะระแหน่แล้วก็แตงกวานะคะ นี่ก็คือ ผักสดของเรานะคะนี่ค่ะ อยู่ที่ไหนก็อร่อยได้นะคะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ